เวลาที่เราคิดนะครับโครงการอะไรขึ้นมาก็ตามโปรเจกต์อะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราคิดคือเราไม่ได้คิดแค่ว่าลูกค้าดีขึ้นเราดีขึ้นเราพยายามคิดให้ครบถึง stakeholder ทุกคนเราเปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนได้ลองที่จะลงมือทำได้ลองผิดลองถูกเพื่อที่จะสามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับวงการได้ เราพูดถึงความสามารถในการแข่งขันขององค์กร ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยคือตอนเด็กๆใช่ไหมครับเราก็เรียนว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะเป็นเสือตัวที่5นะของเอเชียตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเราเรียนแข่งกับสิงคโปร์พอมัธยมเราก็บอกว่าอ่ะเรามาแข่งกับมาเลเซียกันดีกว่าตอนนี้นะครับเราก็เริ่มได้ยินนะครับว่าเราจะมาแข่งกับเวียดนามซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยถ้าเกิดไปในวงการสตาร์ทอัพเราก็จะรู้กันว่าเวียดนามเนี่ยก็เริ่มที่จะแซงเราไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงดีใช่ไหมครับที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเรามีจุดแข็งเรื่องพวกนี้ ตอนนั้นก็เลย สร้างบริษัทที่ชื่อว่า RISE ขึ้นมา เราเรียกตัวเองนะครับว่าเราเป็นสถาบันเร่งสปีดนวัตกรรมองค์กรหน้าที่ของเราเนี่ยคือการทำให้องค์กรเนี่ยเขาสามารถที่จะเคลื่อนตัวไปได้เร็วขึ้นผ่านเทคโนโลยีการทำงานร่วมกับสตาร์ทอัพนะครับการสร้างทีมงานที่เป็นสตาร์ทอัพในองค์กรทำยังไงก็ได้นะครับที่ทำให้องค์กรเนี่ยสามารถเร่งสปีดขึ้นมานะครับโดยการใช้เทคโนโลยีเป็นแกนหลายๆบริษัทบอกว่ามีสตาร์ทอัพเยอะๆเนี่ยต้องระวังนะเพราะสตาร์ทอัพเนี่ยจะมา disrupt บริษัทเขา แต่จริงๆแล้วเนี่ยความจริงก็คือสตาร์ทอัพไม่ได้มา disrupt บริษัทเขานะ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือพฤติกรรมผู้บริโภคต่างหากที่เปลี่ยนไปนะครับ ทำยังไงที่ทำให้เราสามารถที่จะดึงเอาสตาร์ทอัพหรือเทคโนโลยี company เนี่ย เข้าเป็นประโยชน์นะครับที่จะทำให้บริษัทของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปได้เร็วขึ้นพอเราเริ่มคิดแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคือวิธีการสื่อสารของเราที่นี่เนี่ยเราก็จะมี culture อีกข้อหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า open communication ว่าเราคุยกันตรงๆนะครับไม่มีการเมืองในออฟฟิศเพราะว่าเราเชื่อว่า ถ้าเราจะทำงานที่ใหญ่เนี่ยนะครับมัวแต่จะมาเกรงใจกันมัวแต่พูดอ้อมๆนะครับเราคงไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายของเราได้ บนงานเนี่ยเราถือว่าเราให้สิทธิ์ทุกคนเต็มที่นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังวิ่งแข่งอยู่นะเราวิ่งแข่งกับประเทศอื่นๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เราอยากจะได้เข้ามาจอยทีมที่ RISE เนี่ยเราก็อยากได้คนที่มีประสบการณ์นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่พร้อมนะครับที่เราจะไปสอนน้องๆที่เพิ่งจบมาเลยคู่แข่งของเราเนี่ยเราไม่ได้แข่งกับใครในประเทศเลยนะครับในประเทศทุกคนเราเป็นพันธมิตรด้วยแต่คนที่เราแข่งด้วยเนี่ยเราน่าจะแข่งกับต่างประเทศมากกว่าใช่ว่าทำยังไงทำให้ประเทศของเราเนี่ยมัน move ได้เร็วขึ้นนะมันมีการ collaborate กันมากขึ้น เราเปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนได้ลองที่จะลงมือทำนะครับได้ลองผิดลองถูก เพื่อที่จะสามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้กับวงการได้ เพราะว่าจริงๆแล้ว Space ของเราเนี่ยตอนที่เราออกแบบเนี่ยเราก็ออกแบบถอดแบบมาจากที่ Stanford D School นะครับก็คือที่ Stanford D School เนี่ยหลักการของเขาก็คือว่าเขาอยากให้ทุกอย่างมีล้อนะครับทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะ move ได้ movable นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าหัวใจในการออกแบบ space คือ space ที่ empathy คนใช้ แปลว่า space เนี่ยจะต้องสอดรับนะกับรูปแบบการทำงานนะของคนที่นี่ ซึ่งวิธีการทำงานที่นี่เนี่ยมันค่อนข้าง agile นะแปลว่าอะไรก็แปลว่าเราสามารถที่จะตรงนู้นอยากจะ set up ประชุมกัน อยากจะเริ่ม brainstorm กัน อยากจะเริ่มทำ prototype กันนะครับอยากจะเริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆกันเนี่ย space เนี่ยมันจะต้องสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ คือทำยังไงที่จะทำให้ space เนี่ยมันสามารถที่จะตอบรับกับแต่ละช่วงในการทำงานนะครับก็เราก็เลยออกแบบให้ตัว space เนี่ยมีความยืดหยุ่นมากๆนะครับ เวลาที่เราคิดนะครับโครงการอะไรขึ้นมาก็ตามโปรเจกต์อะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราคิดคือเราไม่ได้คิดแค่ว่าลูกค้าดีขึ้นเราดีขึ้นเราพยายามคิดให้ครบถึง stakeholder ทุกคนทำอะไรที่เราจะไม่ได้แค่ทำเงิน นะครับเยอะๆนะแต่สามารถที่จะสร้าง Impact ให้กับสังคมได้ด้วย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้ในการทำงานนะครับโดยเฉพาะน้องๆ ที่ในยุคปัจจุบันก็คือว่าเอ๊ะ purpose ของเขาวันนี้เนี่ยเขาทำงานไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับ purpose ขององค์กรที่เราอยู่เนี่ย เราทำสิ่งนี้เนี่ยไปตอบโจทย์อะไร สุดท้ายแล้วเนี่ย mission ของ RISE เนี่ยคือการช่วยประเทศไทยเพิ่ม 1% GDP ขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นที่เราคิดเราก็บอกว่าไอ้ purpose ที่ใหญ่มากๆ เรื่องการเพิ่ม 1% GDP เนี่ยมันสามารถจะเพิ่มการจ้างงานคนได้กว่าล้านคนเฮ้ยถ้าเราสามารถที่จะสร้าง impact เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการเงินแล้วนะ แต่การที่เราเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ แล้วสามารถที่ทำให้มันมี transformation น่ะจะเรียกว่า digital transformation จะเรียกว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันทำให้ efficiency เพิ่มขึ้น แล้วมันทำให้ impact นะครับมันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่มันเป็นคนที่อยู่รอบข้างด้วยนะมันเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าตัวเรา